เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Bitonger อีกแล้วนะฮะใน yugioh Legacy of Duelist Link Evolution นะฮะเย่วันนี้เรามาต่อกันจากคราวที่แล้วเลยนะฮะเราอยู่กันในส่วนของการเล่นเนื้อเรื่องภาค yugioh นะฮะอยู่กันกับมุโตะยูกินะฮะแล้วก็ผม Bitonger นะฮะหรือกล้วยนั่นเองนะฮะ <laughs> มาหลังจากคราวที่แล้วเนี่ยเราได้เอาชนะไคบะไปเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้ก็เข้าสู่การที่จะต้องเจอเปกาซัสแล้วแต่ก่อนเจอเปกาซัสเนี่ยเรามาเจอใครก่อนก็ไม่รู้นะฮะไอหมอนี่น่าจะใช้ deck แมลงนะถ้าผมจำไม่ผิดผมจำชื่อภาษาญี่ปุ่นไม่ได้นะแต่ไม่เป็นไร <laughs> มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ The Ultimate Great Mod นะฮะเป็นเนื้อเรื่องของวันนี้นะฮะมาไหนขอลองดูซิหลังจากที่ยูกิเนี่ยชนะไคบะได้เนี่ยยูกิก็ได้รับพัสดุปริศนามาจากเปกาซัสนะฮะผู้ที่เป็นคนที่เป็นคนก็ต้องใช้คำว่าอะไรวะ <laughs> เป็นผู้ที่สร้าง Duel Monster ขึ้นมานะฮะคือเปกาซัสอ๋อภายในกล่องเนี่ยมีวิดีโอเทปยูกิใส่เทปเข้าไปในเครื่องเล่นเทปแล้วหน้าเปกาซัสก็โผล่ขึ้นมาในทีวีอ๋อเอ่อทักทายนะยูกิบอยฉันคือเปกาซัสฉันน่ะได้ยินสิ่งที่ค่อนข้างน่าสนใจเกี่ยวกับเธอมาเลยนะความน่าประทับใจของเธอที่ได้เอาชนะไคบะเซโตะได้นะมันมันมัน touch จิตใจฉันมากเลยฉันก็เลยตัดสินใจที่จะตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องความยอดเยี่ยมในการดูเอลของเธอดูเป็นการส่วนตัวนะและที่นี่ตอนนี้นะเราจะดูเอลแบบพิเศษกันหน่อยได้ไหมหมายถึงว่าดูเอลแมตช์พิเศษเหรอเฮ้ยทันใดนั้นเองก็มี Strange Arcane Magic <laughs> ทันใดนั้นเองก็มีพลังเวทมนต์ประหลาดนะฮะหยุดเวลาแล้วก็ไม่มีใครสามารถเคลื่อนไหวได้ยกเว้นยูกิเฮ้ย <laughs> เมาเหรอเวทมนต์เหรอฮะนี่มัน Dark Dimension เหรอมิติมืดนี่เนี่ยเรารู้จักกันในนามโลกแห่งความมืดเป็นที่ซึ่งมหัศจรรย์ที่สามารถเรียก monster ออกมาได้และทำให้ความเป็นไปไม่ได้เนี่ยมันเป็นไปได้ยังไงล่ะ <laughs> บ้าบอล่ะบอกฉันสิยูกิเธอเชื่อในเวทมนต์ในกลาสหรือเปล่าโหนี่มัน Do you believe in magic วะนี่แกไม่รู้อีกยังไงแกเป็นคนคิดค้นเกมนี้ขึ้นมาเองนะ <laughs> มีการยอกย้อนว่ะอะไรกันแล้วจะเป็นอะไรไหมล่ะถ้าฉันบอกว่าฉันไม่ได้เป็นคนคิดมันขึ้นมาเหรอหมายความว่าไงวะฮะในอดีตน่ะชาวอียิปต์น่ะเรียกมันว่าเกมแห่งความมืดยังไงล่ะเกมแห่งความมืดมาแล้ววะ <laughs> ฟาโรห์ที่แข็งแกร่งน่ะสามารถใช้การดูเอลลี้ลับนี้น่ะในมิติอื่น อย่างเช่นที่พวกเราทำอยู่ตอนนี้ยังไงล่ะ อ๋อ คือฟาโรห์มีพลังในการใช้ดูเอลเข้ามาในมิติอื่นเนาะ เป็นเกมแห่งความมืดนะฮะ แต่แทนที่จะใช้การ์ดพวกนี้ พวกเขาต่อสู้กันด้วย monster จริงๆ แล้วก็เวทมนต์จริงๆ และพลังแห่งเวทมนต์น่ะมันทรงพลังมาก ดังนั้นแล้วเนี่ยชาวอียิปต์ก็เลยควบคุมพวกมันไม่ได้ จนเกือบที่จะทำลายโลกทั้งใบยังไงล่ะ โอ้ มันเป็นเรื่องราวที่ดีมากเลยนะ แต่ว่า monster พวกนี้น่ะมันไม่มีจริง monster พวกนั้นน่ะมันมีอยู่จริง และพวกมันก็อันตรายมากด้วย ยูกิบอย เธอนี่ช่าง เอ่อ น่าสนใจจริงๆ สิ่งที่เธอแสดงออกมา ความขึงขังนั่นน่ะ แล้วก็ยังท้าทาย อีกทั้งยังไม่สนใจในพลังของตัวต่อพันปีแบบนี้น่ะ <laughs> มีตัวต่อพันปี อ๋อ นี่คือจะเป็นเรื่องราวที่เริ่ม เริ่มเผย เผยออกมาว่ามันมีเกมแห่งความมืดอยู่จริงนะฮะ แล้วก็ไอเกมการ์ดนี่เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้วนะฮะ ยูกิได้มองลงไปที่ตัวต่อพันปีที่เขาสวมอยู่ที่คอนะฮะ พลังของตัวต่ออย่างนั้นเหรอ ห้าพัน ปีก่อนน่ะ ฟาโรห์ได้ทำการปิดผนึกเวทมนต์ของเกมแห่งความมืดลงไปใน เอ่อ ไอเทมปริศนาเจ็ดชิ้น เจ็ด ไอเทมเจ็ดชิ้นอย่างนั้นเหรอ นี่นายกำลังบอกว่าตัวต่อของฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะ มันมีพลังลึกลับโดนปิดผนึกอยู่ภายในนั้น เวทมนต์ที่สามารถเปลี่ยนชีวิตของนายได้ตลอดกาล ถ้านายรู้วิธีที่จะปลดปล่อยมันออกมา เอ้ย ผมว่าอันนี้ก็ดีนะ เราได้แบบรู้เนื้อเรื่องแบบย่อๆนะ แล้วก็ได้ enjoy กับการดูเอลนะฮะ และตอนที่ทั้งสองดูเอลกันอยู่นั่นเอง ดูเหมือนว่าเปกาซัสเนี่ยจะรู้ทุกๆการเคลื่อนไหวของยูกิ ก่อนที่เขาจะทำมันซะอีก ด้วยความเสียเปรียบนี้ยูกิก็ได้ใช้ skill ทั้งหมดของเขาเนี่ยจนเกือบที่จะชนะได้ แต่ยูกิก็หมดเวลาซะก่อน ฉันได้ทำการประเมินพลังของเธอแล้วล่ะนะ ในวันนี้น่ะ มุโตะยูกิ ในคราวถัดไปที่เราดูเอลกันเนี่ย มันจะต้องเป็นเวทีที่ใหญ่กว่านี้ ฉันพอกันทีกับเกมของแกเนี่ย ก็อย่างที่นายเดานั่นแหละนะ ฉันกำลังให้ทางเลือกกับนาย แต่ฉันน่ะก็ไม่ได้ เอ่อ สำหรับฉันน่ะ ผู้ที่ครอบครองหนึ่งในไอเทมพันปีที่ทรงพลังที่สุดดวงตาพันปียังไงล่ะ <laughs> ดวงตาพันปีนะ บอกแล้วนะว่าตัวเองครอบครองดวงตาพันปีอยู่ ฮะ ในตาพันปี ดวงตาพันปีอย่างนั้นเหรอ ใช่แล้วล่ะยูกิบอย ฉันจะแสดงให้นายเห็นถึงขอบเขตที่แท้จริงของพลังเวทมนต์ของมัน ฉันน่ะได้ค้นพบมัน แล้วก็ให้แรงจูงใจที่เหมาะสม ใครก็ตามก็สามารถเล่นเกมที่ฉันทำขึ้นได้ยังไงล่ะ พลังแห่งในตาพันปีอย่างนั้นเหรอ พลังของอ่าในตาพันปีถูกปลดปล่อยออกมา และขโมยดวงวิญญาณของปู่ไปนะฮะ ยูกิได้แต่เพียงมองดูเท่านั้น โอ้โห ยายยูกิ อ่ะคุณปู่ งั้นเราจะดูเอลกันอีกครั้งนะ ยูกิ นายรู้หรือเปล่าว่าจะเอาดวงวิญญาณของคุณปู่นะกลับมาได้ยังไง เออมันคงไม่มีทางอื่นแล้วล่ะนะ เราก็ต้องดูเอลอย่างเดียวใช่ไหม ยูกิเนี่ยไม่มีทางเลือกนอกเสียจากพิชิตการแข่งขัน Duelist Kingdom ของเปกาซัสเพื่อที่ให้ได้วิญญาณของปู่กลับมา ที่ Duelist Kingdom Duelist แต่ละคนก็จะได้รับสอง Starship ที่พวกเขาเนี่ยสามารถใช้ในการเดิมพันกับ Duelist คนอื่นบนเกาะแห่งนี้ได้ ใครที่ได้รับ สิบ Starship ก่อนก็จะสามารถเข้าไปสู่รอบ final ของทัวร์นาเมนต์ได้ ที่ที่พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะถ้าพิชิตมันได้เนี่ยก็จะได้รับเงินรางวัล สาม ล้าน แล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการดูเอลกับเปกาซัสตัวเป็นๆสำหรับการดูเอลครั้งแรกเนี่ยยูกิก็ได้เผชิญหน้ากับเอ่อวิววีวิวอันเดอร์วูดนะฮะผมไม่แน่ใจชื่อชื่อภาษาญี่ปุ่นคืออะไรนะฮะเป็น duelist ที่มีเรื่องราวด้วยกันนิดหน่อยนะเพราะในระหว่างที่นั่งเรือมาที่ Duelist Kingdom นี้เนี่ยไอ้เจ้าหมอนั่นก็ได้เอาการ์ดล้ำค่าเอ็กโซเดียของยูกิไปโยนทิ้งทะเลนะฮะไอ้หมอนี่มันเวรจริงๆ ดังนั้นแล้วเนี่ยเมื่อตอนที่ยูกิเห็นไอ้หมอนี่เข้าบนเกาะแห่งนี้เขาก็ไล่ตามไอ้หมอนี่ไปเข้าไปในป่า โอ้โหไอ้หมอนี่นะฮะ <laughs> ยินดีต้อนรับดูเหมือนว่าแกจะกลายเป็นหมูในอวยแล้วล่ะนะแกน่ะวิ่งเข้ามาในกับดักของฉันยังไงล่ะ มาถึงเวลาที่นายต้องตอบแล้วนะว่านายเนี่ยมาทำลายเอ็กโซเดียการ์ดของฉันทำไมน่ะวิวิว ทำไมนายถึงเจ้าคิดเจ้าแค้นนักกันล่ะฮะ <laughs> วิวิวตอนนี้ถึงเวลาแล้วล่ะที่จะมาพิสูจน์กันว่าแกจะดูเอลได้ดีพอๆกับที่แกวิ่งหนีหรือเปล่าฉันหนีฉันวิ่งหนีไปหรือว่าฉันเนี่ยฉลาดพอที่จะดึงนายเข้ามาสู่ใยของฉันกันล่ะฮะ มาถึงเวลาแล้วล่ะที่จะดูเอลโอ้โห <laughs> ไอ้วอดี้เรื่องราวเยอะจริงๆนะฮะโอ้โหตอนนี้คือเรื่องราวเยอะจัดเลย โอเค มาฮะได้เวลาดูเอลกับเด็กเนื้อเรื่องเอ่อผมจำได้นะสิ่งที่ผมจำได้จริงๆสำหรับบนเกาะเปกาซัสเนี่ยนะก็คือนักรบศิลาโจมตีพระจันทร์ <laughs> นอกเหนือจากนั้นคือจำอะไรไม่ได้เลยนะอีกคนนึงที่จำได้ก็คือชื่อว่าไมหรือเปล่าไมที่ใช้ deck Harpie Lady นะฮะมาผมออกค้อนเหมือนเดิมค้อน นี่เป็นไงผมออกค้อนย่อมได้รับชัยชนะผมขอเริ่มคนที่สองกัน นี่ มาฮะรอบนี้เริ่มคนที่สองบ้าง ไปฮะ เอ่อ deck ของยูกิเหรอ deck ของยูกิในในในรอบนี้มันเป็นยังไงวะโอ้ยเปลี่ยน field ด้วยนะฮะเป็น field หญ้า เป็น deck เดิมนะเอ้ยแต่เรามีนี่ฮะ Mirror Force แห่งความนอกเลยเอ้ยนี่มันนางฟ้าประทานพรนะฮะจั่วสามทิ้งสอง นี่มันการ์ด <laughs> การ์ดนอกรีตที่โดนแบนไปแล้วนะฮะ มันก็ไม่นอกรีตขนาดนั้นหรอกแต่ว่ามันมันโกงเกินไปนะฮะมันเลยโดนแบนอุ้ยโอ้โหแล้วใส่ โอ้โห ใส่สองอันเลยเหรอ นี่มันเวทสวมใส่ของแมลงนะฮะเป็น Laser Cannon Armor เพิ่มพลังตีให้แมลงได้สามร้อย point นะฮะเราใช้ฟิวชั่นกับอะไรได้บ้างวะ Extra Deck เรามีอะไรฮะขอดูหน่อย Extra Deck เรามี <laughs> อัศวินไกอาที่รวมร่างกับ Curse of Dragon อย่างนั้นเหรอ <laughs> ก็ไม่เลวก็ไม่เลวเซตการ์ดดูก่อนหนึ่งใบนะฮะนักบวชเอลจำชื่อไม่ค่อยได้สมองไม่ทำงานโอเคแล้วก็เซตการ์ดใบนี้นะฮะมันคือการ์ดนอกรีต <laughs> ขอเซต Mirror Force ไปหนึ่งใบแล้วกันนะ <laughs> แล้วก็จบ turn นะฮะไปจบ turn โอเคอยู่ผมว่าการ์ดบนมือเราค่อนข้างดีนะฮะ ไป เอ่อใบนี้ทำอะไรได้อะ มันน่าจะ search ได้เนาะนี่ไงเห็นไหมเขาบอกว่าการ์ดใบนี้นะถ้าถูกส่งลงสุสานจะ search ได้นี่ไงโจมตีมาก็โดนไปสิครับ สองพัน นี่เข้า life ไปฮะ โอเคถึงตาเราแล้วฮะ turn ของฉัน เอาละ เอาดอดอแล้ว <laughs> ติดติด Master Duel นะฮะ draw เราต้อง draw เองอันนี้คือมัน draw ให้อัตโนมัติเลยแล้วเราก็ส่งนรกศิลานะฮะ ace card ของยูกิในช่วงนี้ <laughs> ในช่วง Duelist Kingdom นี่ต้องเป็นนักรบศิลาเท่านั้นนะฮะอ่ะจบ turn นี่นะฮะจบ turn ไป ฝั่งนู้นจั่ว main phase หนึ่งโอ้โหแห่งความโลภจั่วสองโอ้การ์ดมันนี่ขี้โกงจริงฮะไม่มีค่า cost อะไรเลย สมแล้วแหละที่มันแบนอุ้ยนี่มันลังไม้แห่งการพัฒนา อ้าไม่นะมาแล้วนะฮะมอทราหรือเปล่า โอ้โห Ultimate Great Mod นะฮะโอ้โหโอ้โหโอ้โหไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วกูต้องเปิด Mirror Force แล้วแต่ว่านี่ถ้ามันโจมตีมาปุ๊บผมเปิด Mirror Force เลย <laughs> โอ้โหโอ้โหรีมูฟแบนิชแล้วก็โอ้โหเอามันการ์ด monster แมลงเข้า deck ได้นะฮะ แต่ไม่เป็นไรนะฮะมา battle มากูเตรียมโอ้ยเฮ้ยผมเปิด Mirror Force ยังไงวะเชื่อผมตั้งผมตั้งไว้ยังไงวะถึงจะเปิด Mirror Force ได้ชิบหายแล้ว <laughs> ผมลืม ผมลืมไปว่าผมตอนผมเล่นคราวที่แล้วเนี่ยผมไปตั้ง P แปลกๆไว้เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนอ่าระบบการเปิดการ์ดที่หมอบอยู่เป็นผมต้องกดปุ่มหนึ่งแช่ไว้ตลอดนะถึงจะสามารถเปิดได้เราต้องใจเย็นไว้ก่อนนะตาหน้าเรายังใช้ Mirror Force ได้อยู่แล้วนี่อะไรวะเนี่ยหมอกแห่งเวทมนต์นะฮะก็บอกการ์ดใบนี้เนี่ยให้เลือก monster Skull Demon หรือ monster สายฟ้าที่อยู่ใน monster zone เป็นเป้าหมายแล้วก็ให้ทำลาย monster ของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดที่มีพลังป้องกันน้อยกว่าหรือเท่ากับพลังโจมตีของ monster ที่เลือกนะฮะแต่ใน turn นี้เนี่ยเราจะไม่สามารถเข้าสู่ Battle Phase ได้โอเครอบหน้าเราต้องใช้ Mirror Force ได้ถูกนะฮะเราขอเซตการ์ดไปหนึ่งใบ ปาบแล้วก็จบ turn นะฮะจบ turn แค่นี้เลยตาหน้ามึงต้องโดนแล้วล่ะ <laughs> Mirror Force ของฉัน เอาละนะเดี๋ยวแกจะเป็นใครมาจากไหนแกมาโยนเอ็กโซเดียของฉันลงทะเลไปฉันรับไม่ได้ <laughs> แกต้องโดน มาฮะ มาโจมตีมาก็ได้เวลาเปิดการ์ดกับดัก Mirror Force แห่งความนอกรีตนี่แหละไปซะ monster ตั้งโจมตีอยู่ จะโดนทำลายไปทั้งหมดเลย นี่แน่ <laughs> อยากชอบเลย อุ้ยแต่เขายังเขายังไม่ เขายังไม่หมดฤทธิ์เหรอ ยังไม่หมดฤทธิ์ก็ได้ ตาต่อไป เดี๋ยวเราชุบมอนทราเขาดูดีไหมอุ้ยมีการ์ดบน field ด้วยฮะ การ์ดเวทมนต์ field เอ่อ Wasteland นะฮะ จะทำให้ monster เผ่าไดโนเสาร์หรือซอมบี้ หรือ monster เผ่า หินนะฮะ เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน สองร้อย ใช้เวทมนต์ field นะฮะ เราใช้เวทมนต์ field Wasteland ไปก่อน เผื่อสถานการณ์ไม่คาดคิด เราจะได้มี monster พลังป้องกันแข็งแกร่งไว้ป้องกันตัวเรานะฮะ แล้วก็ขอส่ง Skull Demon ลงมา สังเวย monster หนึ่งตัว สังเวยหมาป่านะฮะ เพื่อเรียก Skull Demon ออกมา มาเลยฮะ Skull Demon ออกมาแล้ว ปึ้ง ไม่มีแอนิเมชันใช่ไหมโอ้ไม่มีแอนิเมชันว่ะ <laughs> เสียใจ โอเค แล้วผมน่าจะชุบ แมลงฝั่งตรงข้ามมาได้นะเอ่อไม่สามารถเรียกมาแบบปกติได้ ต้องเรียกมาด้วยการเรียกแบบพิเศษจากบนมือ อ๋อ ถ้างั้นเราชุบไม่ได้นะ ถ้ามัน ถ้ามันเขียนเอาไว้อย่างนี้ โอเค เราก็ต้องไปอย่างนี้ก่อนแล้วกัน โจมตีนะฮะ battle Skull Demon โจมตีแมลงตัวนั้นตัวนี้ นี่แน่เรียบร้อยนะฮะลดไปพันสาม ผมก็ทำอะไรไม่ได้นะฮะนอกจากจบ turn การ์ดให้หมอบก็ไม่มีละ เฮ้ย นี่มันกลิ่นอายของการ duel แบบเก่าแล้วฮะ old school <laughs> ไม่ต้องมีความเร่งรีบอะไรนะฮะ โอ้โห คือถ้าถ้าเป็นสมัยนี้นี่คือผ่านไปหนึ่ง turn นี่ฝั่งตรงข้ามก็สามารถพลิกเกมได้แล้วนะฮะ อันนี้คือมันแบบค่อยๆเป็นค่อยไปมากเลยอ่ะ มันมันรู้สึกดีอ่ะ <laughs> มันรู้สึกดีกับความค่อยๆเป็นค่อยไปนั้นอ่ะ โอ้ผมไม่มี monster เพิ่มเลยอ่ะ ผมมีแต่เวทมนต์นะฮะ การ์ดใบนี้ Burning Land นะ ถ้าการ์ดใบนี้ถูกใช้เนี่ย จะสามารถทำลายการ์ดเวทมนต์ field ได้ทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะ ถ้าถ้าถ้ามีเวทมนต์ field อยู่นะ แล้วก็จะสร้างความเสียหาย ห้าร้อย ในช่วง Standby Phase นะฮะ ผมยังไม่ใช้ก่อนดีกว่า <laughs> ไม่น่าใช้นะฮะ ให้เสียเปรียบ โอเค ผมจำเป็นที่ต้องตีสักตัวหนึ่งไปก่อน ไปครับ ผมเลือกตีตัวทางขวาไปก่อนเลย โจมตี ตัวทางขวาเลย Skull Demon นี่แน่ ตุยไปครับ หนอนแมลง อ่ะ จบ turn นะฮะ โอ้ย นี่มัน old school ที่แท้จริง <laughs> ฝั่งนู้นแต่ฝั่งนู้นมีการ์ดบนมือเยอะมากเลยฮะ ไม่มีการ์ดเวทมนต์บ้างเลยเหรอ คือไม่หมอบอย่างนี้เนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นพวกการ์ดแบบการ์ดเวทมนต์หรือไม่ก็การ์ด monster โอ้โห ส่วนกูเนี่ยก็คือมีแต่เวทมนต์นะฮะ นี่อะไรเนี่ย ทิ้งการ์ดหนึ่งใบแล้วก็เลือก monster ในสุสาน add ขึ้นมือได้นะฮะ อ่ะ ผมใช้การ์ดแบบนี้ละ ไปครับ ใช้การ์ด monster ชุบชีวิต monster คืนชีพ นี่ให้ทิ้งการ์ดบนมือหนึ่งใบนะฮะ แล้วก็เลือก monster ในสุสานขึ้นมือได้ ขอเลือกหมาป่านะฮะ ไอเขี้ยวเงิน ขึ้นมา แล้วผม turn นี้ผมขอส่งไอเขี้ยวเงินลงมา แม่ทีนี้เราก็จะได้มี monster สองตัวช่วยกันโจมตีนะฮะ ไปครับ battle Skull Demon โจมตีไปหนึ่งตัวก่อน ตีตัวซ้าย นี่ Skull Demon โจมตี หลังไหมเรียบร้อย แล้วก็ไอเขี้ยวเงินโจมตีตรงกลาง นี่แน่อุ้ยไม่ได้เข้าเนื้อ <laughs> อะไรกันวะเนี่ยอ่ะจบ turn นะฮะ ดันกลายเป็น monster พลังป้องกันแข็งแกร่งอีก ไม่น่าไว้น่า นี่ turn ที่เท่าไหร่เฮ้ย turn ที่สิบสามแล้วคุณผมไม่เคยปัจจุบันนี่คือผมไม่เคยเล่นได้เกินสิบ turn เลยนะ <laughs> นี่เป็นมิติใหม่นะฮะที่เราจะได้ย้อนวันๆเฮ้ย นี่มัน Curse of Dragon Curse of Dragon นะฮะได้เวลาแล้วมาขอส่ง Curse of Dragon ออกมาก่อนเลยโดยการสังเวยไอ้เขี้ยวเงินแล้วก็ขอส่ง Curse of Dragon ลงมา ป้าบโอเค แล้วก็ battle นะฮะ ไปกันแบบตอนยอนตาตอนยอนอ่ะ Skull Demon โจมตีซ้ายก่อนแล้วกันเพราะเราไม่รู้ว่าคือตัวอะไรนะฮะ เรียบร้อยนะฮะตูม โอ้ยเมื่อกลายเป็นที่ของสุสาน special summon monster แมลงได้นะฮะไม่เป็นไรผมตีตัวกลางก่อนลดจำนวน monster นะฮะไป โอ้โหฝั่งนู้นนี่คือถมถมสุสานกันเป็นว่าเล่นเลยนี่คือมึงไม่มีการ์ดอื่นนอกจากการ์ด monster เลย <laughs> คือ monster เยอะมากนะฮะนอกจากเวทมนต์ในตอนแรกนี่คือก็แทบไม่มีมอนเอ้ยไม่มีการ์ดอื่นอีกแล้วอ่ะอ่ะงั้นผมจบ turn ก่อนไปฮะ แกไม่มีทางทำอะไรฉันได้หรอกนะนี่คือโทษฐานที่แกมาฉีกเอ็กโซเดียของฉันแล้วก็ไม่ใช่ฉีกดิโยนเอ็กโซเดียของฉันลงทะเล แล้วนี่คือเหตุผลที่ยูกิไม่ไม่ได้ใช้เอ็กโซเดียเลยหลังจากนี้ไหมเพราะว่าโดนโยนลงทะเลไปแล้วใช่ไหม <laughs> น่าสมเพชใช่ไหมเลย โอเค อ๋อผมลืมจบ turn โทษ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 กดผิดนะฮะกดผิดมา ก็ก็ว่าอยู่ว่าทำไมหลังๆยูกิแม่งไม่ใช้เอ็กโซเดียเลยนะฮะแม่งโยนโดนโยนลงทะเลไปแล้ว <laughs> เจ็บปวดหัวเลย <laughs> แค่รู้ก็ปวดหัวแล้วฮะ โอเคเรามีเป็น monster อีกหนึ่งตัวโอเคส่ง monster อีกหนึ่งตัวลงมานะฮะไปครับไดโนตุ้ยนุ้ย โอเค โอ้ผมไม่มีกับดักเลยว่ะคือไม่ค่อยสบายใจอ่ะเวลา field ตัวเองไม่มีการ์ดกับดักหมอบอยู่อ่ะ <laughs> ไม่เป็นไรเอาตีไปก่อนฮะ Curse of Dragon โจมตี บ้ามง่ายแล้วก็เรียกมาอีกหนึ่งตัวนะฮะน่าจะเป็นตัวสุดท้ายโอ้โหพลังพลังป้องกัน สองพัน เลยเหรอ ไปครับ Skull Demon โจมตี สองพัน ก็ สองพัน เลยครับนี่ แล้วก็มังกรตุ้ยนุ้ยของเราโจมตีโดยตรง เออที่จริงเล่นกันแบบโอสคูเนี่ยมันควรใช้ life point สี่พัน จริงๆว่ะคุณ <laughs> แปดพัน มันดูนานไปมันดูนานไปจริงๆโอเคเปลี่ยน turn แล้วก็ standby phase นะฮะฝั่งนู้นผมว่าน่าจะไม่มีการพลิกเกมแล้วล่ะนอกจากการ์ดกับดักนะฮะผมผมคิดว่าอย่างนั้นนะโอเค turn ของฉัน draw นางฟ้าประทานพรแจ๋วฮะไปใช้ก่อนเลยนางฟ้าประทานพรปาบ จั่วสามทิ้งสองนะฮะเราจะได้เปลี่ยนการ์ดบนมือสักทีโอ้มีเขายูนิคอร์นเพิ่มพลังโจมตีเจ็ดร้อยนะฮะ ผมว่าผมทิ้งการ์ดนี้ดีกว่าไม่น่าได้ใช้ไปทิ้ง monster ไปด้วย เรียบร้อย แล้วทีนี้ผมก็ใส่เขายูนิคอร์นนะฮะ ใส่เขายูนิคอร์นให้กับสเกลเดมอน เออจะได้โจมตีแรงๆหน่อย เพิ่มอีก เจ็ดร้อย เลยนะฮะ ถือเป็นการ์ดสวมใส่ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งเลยนะไอใบนี้น่ะ ในยุคนั้นนะฮะ แถมลงสุสานแล้วสามารถกลับมาบน top deck ได้ด้วยนะฮะ <laughs> ถือว่าเป็นข้อดีและข้อเสียนะ ถ้ามันกลับ top deck ได้แปลว่า turn หน้าเนี่ยเราจะจั่วได้ใบนี้อีกนะฮะ คือถ้าเราวิกฤตอยู่นี่คือไม่น่ารอดอะ <laughs> ใช้ใบนี้ไปอะโอเคใช้สเกลเดมอนโจมตีก่อนเลยฮะพลังโจมตีสูงไป ป้าโอ้โหใช้ไม่คุ้มเลยพลังป้องกันแค่สองร้อยเอง แต่ไม่เป็นไรนะไป Curse of Dragon โจมตีโดยตรง ป้าบแล้วก็มังกรตุยนุ้ยโจมตี ป้าบก็ให้ เฮ้ยไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยเหรอ จังหวะนี้ไม่มีอะไรตื่นเต้นเลยเหรอฮะจบ turn ไปก่อนนะฮะ ยังไงเราก็ชนะแน่ๆฮะจังหวะนี้ <laughs> มา draw โอ้โห Curse of Dragon ใบที่สองว่ะ เอ้าไม่ลงการด้วย <laughs> มันจบแล้วล่ะ มือแกเน่าสินะ ฉันรู้ว่ามือแกเน่าแกแกไม่ต้องก็ต้องมาบอกฉัน <laughs> ฉันรับรู้ได้จากการเล่นของแก อ่ะ Curse of Dragon ลงมาก่อนนะฮะ โอเค แล้วทีนี้ก็ได้เวลาปิดฉากแล้วนะ Skull Demon โจมตีโดยตรง <laughs> Easy อะไรกันเนี่ยมันมัน easy ขนาดนี้เลยเหรอโอ้ราคาคุยชะมัดเลย มันจบแล้วเหรอนะ ฉันชนะ เป็นไปไม่ได้ เอ่อ monster มอสของฉันมันมันแข็งแกร่งมากนี่นะ <laughs> แข็งแกร่งแค่ไหนถ้ามือเน่ามันก็จบกันอะนะ <laughs> แกยังไม่แกยังไม่รับรู้ถึงโลกของ Duel Monster ที่แท้จริงนะเพื่อน โอเค จบแล้วนะฮะ อ่า ต่อไปจะเป็น Happy Lady The Happy Lady นะครับผม ส่วนวันนี้เนี่ยผมน่าจะหยุดความสนุกเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนแล้วนะฮะผมขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันตอนนี้มากๆเลย ถ้าพวกคุณชอบใจ อย่าลืมช่วยกันกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับผมแสดงความชอบคุณออกมาเพื่อให้เรารู้ว่าคุณชอบเอ่อการเล่นแบบนี้ เราจะได้มีคลิปใหม่ๆออกมาอีกนะครับผม งั้นสำหรับวันนี้เนี่ย โอเค ไว้เจอกันใหม่ คราวหน้า See you again วันหน้า next time นะเหล่า Duelist ทุกท่าน บ๊ายบายครับผม เย้